โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็หลังจากที่วันนั้นเอาลงจาก ยอดไม้นะครับ คลิปนี้เราได้แก้ไข ชุดเลเซอร์นะครับ แล้วก็สาย control มาดูกันครับว่ามันจะผ่านไหม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คอมเมนต์คุยกันได้ครับ มา จริงๆแล้วมันก็มีถนนลาดยางนะครับ กว้างมากแต่มันไม่ถูกทางทิศทางลม เราก็เลยต้องจำเป็น ได้มาวิ่งถนนเส้นนี้
ดู
ไปไกลมันได้เอ้าล้อมันคือสไลด์ปะ มันบ่กิ่งติฟ้าม
อืม คือรักมึง
ไปไกลมันได้กันหนีบ่พ้นสนามแบบนี้ ไปจับลมไฟกันห้อง เห็นยังว่าเห็นมันน้ำลากขึ้น
แนะนำจ้า
เห็นน้ำจ้าติ
เหม็นขี้ควายนั่นเด้
ไก่
อีหลีติ
เออก็มันน้ำซ่านี่
โอเคจับกัน
พ่อมาจับเด้อ
เดี๋ยวพ่อจับกัน ต้องไปจับทางนั้นได้
ครับ
จับทางต้นโลก
แล้วก็
กลางวางนะครับ
เอาไป
ใหญ่มาก
ไปเลย โอ้โห ยังเร็วเลย เดี๋ยวหัวนี่มันดิ
ล้ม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  เอาลงกันเอาลงกัน เชี่ย ล้มล้ม บ่ไหวบ่ไหว ล้มมา
ล้อแตกบ่ใบพัด ล้อหมุนแซ่เลยแต่ แล่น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 
บริการดอกมันไง
พัดลงแซ่ กลับไปเล่นว่าวบ่พ่อ
หน่วยเก็บกู้ครับหน่วยเก็บกู้ หนักวะ เนี่ย ผู้หนึ่งว่าหนักผู้หนึ่งว่าบ่หนักอันบักหนึ่งมันแบกของหนักบักหนึ่งแบกของเบาแล้ว มันเศร้าตัวไปน้ำมัน เศร้าไป ผมฟ้ามันก็เป็นแต่เมื่อยแต่ว่า ก็เนี่ย เสียงเศร้าหามหามอยู่แล้วกินน้ำไหลนะจุก
สุขภาพ สุขภาพอืด
ป้าจะบอกขึ้นสูงกว่านี้ในว่าบ่เหลือ ในว่ามุนเองเงกอ๋อ
โอ้
เดี๋ยวตลาดก็ดินเลยดินเขาเบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวนะจับหางลมกัน
แล้วนี่ไปทางนี้นะ
เอาซ้ำตัวเลย เอาจับหางลม ฟันเขย่าดินหน่อยกัน จับ เขย่าดินหน่อยกัน จับ
เขาต่อทางมาทางนี้ด้วย
ตั้งหนึ่งที่เดียวมันออกมา
โอ้ฮ้อนแท้ว่าเนาะ
น้ำตากับฟอง หัวกับผ้ากันใส่ ร่มปวด
พ่อลมเทิงบ่มีมีแต่ลมล่าง
ลบออกจากลำเรื่อยเร็ว
ได้ออก เดี๋ยว
ล่มไหม ถือเนาะ โอ้ล่มเป็นยาก เดี๋ยวฟังเข้ามา
มันมีบังคับที่ตัวนี้ แน่นอนเล่นได้บ่มีบังคับอยู่นี่ บ่ เล่นได้ มันจะแล่นแต่ บัวอ๋อ
เขาละหดนี่เหรอฮะ
เอออยู่นี่เล่นได้อยู่นี่ เจิดเอา
สายทางนี้ที่ดึงไม่ใช่แม่
พอพันบ่ พ่อ มันเป็นจะบินขึ้นได้อีกบ่นี่
แต่
ลม
เดี๋ยว
ตอนอยู่สั้นอยู่อย่างลมพาลมฟาดลงนะ
มันล่มเนาะ
เครื่องแตกได้เหรอถ้าฟาดลง ดีอยู่ข้องความแข็งอยู่ พ่ออิหยังนั่น มันคือหลุด
สายสัญญาณ
อะไรเนี่ย นั่นสายสัญญาณ
จะกด
มือถือ
มันล่ม จับเครื่องไว้เลย
จะไปเรียนเนี่ยไป
กี่ใส่เลย
พ่อเราพังเนอะ ตอนยืนตอนไปทางอ้อมไปทางนี่พ่อเสียว ปวดเร็วเลย
มันตามล่มเนาะ
ได้แล้ว เพราะว่าจรวดเป็นหยังว่าจะขึ้นมาเถอะ
<laughs> ก็เหลีย มันล่มบ่วะ
บ่ต้องสตาร์ท กลางเทิงมันบ่มีลมมีแต่ข้างล่าง
แข็งแข็ง
เสียวบ่
ว่าตรงๆนะ
เดี๋ยวเอาฟ้าซื้อไปเลย เดี๋ยวไปกันเด้อ ตายมันน่ะ มันนั่นสิวะ
ลมมาก ดีว่าตีคือร้อนยกเลย
ลมเหยียบลมเหยียบเลย
โอ้ย
ลบ
คืออยากเล่นน้ำแต่ว่าร้อน
โอ้ยกินโถกลายเลย ไปอันซ้ายเข้าไปเลย
ไปเลย
พ่อมันคือพันกันทั้งสั้นนั่นไหมอ๋อ
เรียบร้อย โอ้มันลุ่มว่ะ
ตกขางเจ้าว่าเป็นหยังสิ ไปปล่อย
เราไปไม่
เอาเขาไปในแดดเอาเขาไป
เอาโน่คือเอา
เอาเขาไปในโฮมกันซะ
ไปพักกันพักกัน
Stop stop บ่เนี่ย หรือว่า
โอเค เดี๋ยว จังไทยไหม มาดูจะรุ่งหรือจะร่วง เดี๋ยวมาสิเดี๋ยวมาสิ
ไป
เลี้ยวใส่พวกใครงาม แล้วพวกห่างใส่พวกติ่งเลย ไฟลงตามร่มด้วยมัน
บ่ลงอยู่ถนนดิพ่อ
เดี๋ยว ไม่เลี้ยวยากแต่ว่า
เอาพร้อมคือเล่นดีกว่าเก่าแท้
จะได้ลงให้หน้าไปแล้วซ่อมมึง รถบิดตัวไปน้ำเครื่อง ลบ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  ว้า ถ้าลงแม่งสุดยอดเลย ว่าอย่าไปลงพุ่น เดี๋ยว นั่งหนีกันเดี๋ยวแม่ว่ะ ไปลบขอทางหน่อย เอาอีกจักรอบ รอบนี้คนทางกลับเลยฮะไป ทางไหนทางพี่ปะ ทางพี่เนาะ
ทางเก่านั่นละ
ลมนิ่ง
เฮ้ยจับให้เด้อพ่อฟังนี่ เราจับเอง ยังพ่อ
มันเดียวว่าได้ มันเสียงวะดีอยู่ลงท่าน เสียงวะ เรื่องเสียง เธอว่าบ่ดีวะ เห็นบ่ ดีอยู่เหลียวเห็น
เก็บไป
สงสัยต้องลื้อเสื้อโวยุด นำมาใส่แล้ว ลมหัวใดเราได้เนาะ แต่ว่าปัญหาอยู่เสื้อโว้กัน
เครื่องพ่อก็ไม่ได้ค้างแต่
หยุด นี่ล่ะอัดเครื่องขึ้นมันคือนั่นวะ ระบบ
เจ้าไทยรถแล้วเขาจะให้รถ พ่อบอกปล่อยกับปล่อยเด้อ
ฟังไฟ ฟังไฟ ไฟป่า เห็นไหม
แล้วในไปเองเด้อพ่อ
ถ่ายแน่หน่อย
แล้วปล่อยให้
เออมา เออโว้มีกำลัง ลายตัว มี
อยู่ในรถเต็มอยู่บ่แม่นมันคิดว่าเป็นศพติ
หึงได้อยู่นี่มิม
แมวมันก็มี
ฮะจับสาย มันเข้าไป
เอาทิ้งรถ บ่ไหลเลยล่ะ
เอามาออกฟ้า อ้าวฟ้าเสีย พ่อฟ้าเสีย ข้างบนเป็นตั้งไหน โอ้ยเวียงเนี่ย
พ่ออย่าลงถนนวะเนาะ
เด้อ
เออ
ยี่ว่ากับพอลงได้
ลงได้เมื่อกี้พ่อก็ยังลงได้
ต้นไม้เด้อ อู้เสียงไหมโอ้ นะ ใครยังไม่ตา
เอ้าผมมีกำลังเลี้ยวว่าลงแมนให้หน้าไปละดีสุดละ
น้อยบอกเนาะ
ลงแม่นี่แหละเนาะ
ไม่ใส่
คือไก่เลยวะ
พ่อก็ว่าไปลกสนาม
ใส่ลูกทอดซื้อเลย
ไม่อยากว่าไหนเดี๋ยว
บ่มันเหี่ยวลำบากว่ะ
ไม่ออก ไม่เลย
ไปเอา ไปเอา เดี๋ยวก่อนไปเอาอีก โอ้เสื้อโว้บ่ได้ปะ นี่ โอเคครับผม ก็หลังจากที่ทดลองในรอบนี้นะครับสำหรับเจ้า ร่มบินเครื่องตัดหญ้า บังคับวิทยุ นี่ครับเจ้านี้ครับนี่ ผลปรากฏว่านะครับร่มโอเคครับ เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ ไม่มีอะไรต้องปรับแล้ว แต่สิ่งที่ต้องปรับ กลับอยู่กับตัวเครื่องครับ
สว
ก็คือ servo ดึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับไม่มีกำลังนะครับ ผมก็ต้องทำการเปลี่ยนทั้งสองตัวซ้ายขวาซ้ายขวาครับ อาจจะเห็นจุดสำเร็จแล้วนะครับจุดจบของมันแล้วร่มคือตัดประเด็นออกไปนะครับ จบแล้วร่มจบแล้ว เหลืออย่างเดียว servo ดึงเลี้ยวครับนี่ ทั้งสองตัว ซ้ายขวาครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถือว่า ได้การทดลองผลไป 90% 80% แล้วกันเพราะว่า 10% อีก 20% อยู่ servo 2ตัวก็คือตัวเครื่องส่วนร่มจบแล้วครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับร่มบินเครื่องตัดหญ้าบังคับวิทยุ สำหรับ EP นี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน EP หน้าเราจะมาที่เดิมนี่ครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สุดยอดไหม
ยอดครับ
ฮอนบ่ฮอนบ่
ฮอนเดาออกครับ
ฮอนบ่ ฮอนบ่เด็กใหม่ครับเด็กใหม่ชื่ออะไร
ฮอนครับ ฟาร์มครับ
ชื่อฟาร์ม <laughs> โซโน่
เรียกเดาออกเลยครับ
เครียดกำเดาออกฮอนไรตากล้องเฮาฮอนบ่
โอ้บ่เหลือ
ฮอนเดี๋ยวกลับไปกินน้ำเย็นเฮา โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ยูฮู สุดยอด ธงชัย
เบนซินเล็ก
ยูฮู